เขมรนี่มันเป็นชาติที่ร้ารานเขาไปทั่วจริงๆค่ะ ขยันเป็นศัตรูกับเพื่อนบ้าน เห็นมีแต่ประจบอยู่สองประเทศมหาอำนาจก็คือสหรัฐกับจีน แล้วคิดว่าท่าทีแบบนี้จะอยู่ได้อย่างสบายใจหรือยังไง ล่าสุดเป็นไงล่ะ เจอเวียดนามตลบหลังเอาซะผู้นำเขมรจุกพูดไม่ออกไปเลยทีเดียว เขาเล่นสร้างถนนเชื่อมแผ่นดินเกาะฟูกวก ปิดใต้ทางออกทะเลของเขมร หลังจากที่ก่อนหน้านี้เวียดนามเคยเตือนดีๆแล้วเขมรไม่ฟัง เลยโดนจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไม่ต้องร้องขอหรือยื่นอุทธรณ์ใดๆอีกต่อไปล่าสุดเกิดกระแสข่าวว่าเขมรย้ายหลักหมุดแถวแถวชายแดนลาวเขมรร้อนถึงรองนายกสปปลาวต้องลงพื้นที่ไปดูด้วยตาของตัวเองเลยทีเดียวขณะที่โซเชียลลาวนี่อย่างเดือดต่างพากันเรียกร้องให้รัฐบาลเพิ่มทหารชายแดนแบบด่วนๆเพราะคิดว่าไม่นานลาวต้องโดนแบบไทยแน่ๆโดยเพจคัดข่าวโพสต์ข้อความที่น่าสนใจระบุว่าลาวผวาเขมรย้ายหลักลงพื้นที่ชายแดนแบบเงียบๆแต่คนลาวเดือดอย่าให้เป็นเหมือนไทยนะลาวที่ปกติขึ้นชื่อว่านิ่งสุดในอาเซียนคราวนี้ทำเอาทั้งภูมิภาคหันมามองเมื่ออนุภาควงนาแก้วรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศลาวลงพื้นที่ตรวจชายแดนติดกับกัมพูชาในแขวงอัตตปือจำปาสักระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนแบบเดินเองดูเองคุยทหารเองไม่ใช่ทัวร์ถ่ายรูปธรรมดาแต่เป็นการเช็คงานชายแดนตั้งแต่ด่านสะพานเส้นทางข้ามพรมแดนไปจนถึงงานละเอียดสุดอย่างสำรวจและปักปันหลักเขตแดนที่ยังค้างอยู่จากยุคสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด แต่อารมณ์จริงของข่าวดันไม่อยู่ที่รัฐบาลลาวแต่อยู่ที่โซเชียลลาวที่เดือดกว่าหม้อไฟโพสต์กันรัวๆว่าระวังเขมรย้ายหลักเด้อทำกับไทยมาแล้วอย่าให้ลาวโดนอีกเขมรบอกเคยเล่นซื่อเด้นี่แหละคือสัญญาสำคัญว่าช่องโหว่เรื่องพรมแดนไม่ได้ทำคนไทยกังวลอยู่ชาติเดียวจุดที่ลาวลงตรวจไม่ใช่พื้นที่สุ่มทีมอนุภาคลงไปที่โครงการสำคัญหลายจุดเช่นประตูเศรษฐกิจหลักลาวกัมพูชาสะพานข้ามแม่น้ำเสลาเปาเส้นทางใหม่เชื่อมอัตตปือรัตนคีรีและงานใหญ่สุดก็คือปากปันหลักเขตแดนที่ยังทำเสร็จแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของความยาว ห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรภาพทหารลาวกัมพูชายืนร่วมกันในพิธีปักหลักใหม่ถูกโปรโมทเป็นมิตรภาพดีๆระหว่างบ้านใกล้เรือนเคียงแต่ฝั่งประชาชนนี่สิไม่ซื้อคนลาวกลัวเขมรย้ายหลักเพราะลาวก็ไม่ได้ไว้ใจเขมรเต็มร้อยเหตุปะทะชายแดนก็เคยพอมีข่าวให้ได้ยินเช่นปี สองพันสิบเจ็ด เหตุการณ์สตึงแตรงนี่คือเหตุการณ์ที่รุนแรงและมีรายงานการเคลื่อนกำลังพลอย่างเป็นทางการปี สองพันสิบเก้า มีรายงานข่าวการเผชิญหน้าของทหารในพื้นที่จังหวัดพระวิหารแขวงจำปาสักโดยฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าทหารรุกล้ำและทำลายพืชผลอย่างไรก็ตามรัฐบาลของทั้งสองฝ่ายได้ออกมายืนยันว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดและสถานการณ์อยู่ในภาวะปกติปี สองพันยี่สิบ มีรายงานข่าวการปะทะกันที่สตึงแตรงเวียนคำแต่ภายหลังมีการปฏิเสธข่าวอย่างเป็นทางการจากฝ่ายลาวและล่าสุดกัมพูชาก็มีปัญหาชายแดนกับไทยเดือดไม่หยุดทั้งเหตุระเบิดยิงปะทะหลายครั้งในต้นเดือนพฤศจิกายนและข่าวกัมพูชาย้ายหลักเขตก็ทำให้ลาวกังวลว่าจะเกิดกับพวกเขาได้เช่นกันชาวลาวในโซเชียลเลยพูดกันตรงๆเขมรเล่นไทยยังไงเดี๋ยวลาวก็โดนแบบนั้น ลาวกำลังเล่นบทใหม่ในวิกฤตชายแดน แต่ก่อนลาวคือประเทศที่ทั่วอาเซียนมองว่านิ่งสุดดราม่าน้อยสุด แต่ครั้งนี้นักวิเคราะห์เริ่มเห็นว่าลาวเริ่มขยับตัว แบบไม่อยากโดนลากเข้าวิกฤต เพราะอะไร หนึ่ง ไทยกัมพูชาเดือดหนักทั้งปิดด่านทั้งยิงปะทะทั้งร้องเวทีโลก สอง ลาวติดกัมพูชาตลอดแนว ห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร สาม ลาวเองก็เคยมีแผลกับเขมร สี่ เอ็ม โอ ยู ลาวกัมพูชาปี สองพันยี่สิบสาม กดดันให้ต้องเร่งปักหลักที่ค้างกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอฟ เอ ลาวแถลงว่านี่คือการตรวจงานเพื่อความร่วมมือไม่ใช่เผชิญหน้า แต่คนลาวไม่ได้มองแบบนั้น ชาวบ้านบางส่วนถึงขั้นเรียกร้องให้เพิ่มทหารชายแดน แปลกไหม ไม่เลย เพราะใครเห็นไทยโดนยิง โดนลากเข้าคดี ได้ยินคำว่าย้ายหลักบ่อยๆ ก็ต้องมีสะดุ้งบ้าง ผลกระทบจริง โครงการด่านใหม่เศรษฐกิจการเมือง ถ้าแผนที่อนุภาพลงไปตรวจเดินหน้าได้จริง ด่านเวียงคำใหม่อาจเปิดปี หกเก้า ค้าชายแดนอาจโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี การท่องเที่ยวลาวกัมพูชาจะฟื้นเร็วขึ้น แต่สิ่งที่ฟังดูดีบนกระดาษก็ยังหนีความกังวลเรื่องเขมรย้ายหลักไม่พ้น เพราะสำหรับคนลาว ด่านใหม่สร้างได้ ถนนสร้างได้ สะพานสร้างได้ แต่ความเชื่อใจนั่นสิ พังง่ายกว่าเหยียบถังน้ำปลา บทสรุปคือ ลาวไม่ใช่แค่ผู้ชมอีกต่อไป วิกฤตไทยกัมพูชาที่กำลังลุกลาม ทำให้ลาวต้องเลือกว่าจะอยู่เฉยแบบเดิมหรือขยับตัวปกป้องตัวเอง ก่อนโดนลากเข้าดราม่า และครั้งนี้ลาวเลือกอย่างหลัง อย่างน้อยก็ในสายตาของประชาชนลาวเอง ที่พูดชัดว่าอย่าให้เป็นเหมือนไทยเด้อข่าวลาวที่เคยดูเงียบ คราวนี้กลายเป็นสัญญาณเตือนทั้งภูมิภาคแบบไม่ตั้งใจว่าปัญหาชายแดนเขมรไม่เคยเป็นปัญหาของประเทศเดียว ถ้าหากเราย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฮุนเซนก็เคยหัวร้อนมาก่อน เพราะทางทหารของสปป.ลาวประมาณ สามสิบ นาย รุกล้ำไปยังอาณาเขตของกัมพูชา คือคำพูดอันนี้เป็นคำพูดของฮุนเซนนะ แต่โดยความเป็นจริงก็คือว่าไอ้พื้นที่ที่เขาบอกว่าโดนรุกล้ำ มันก็เป็นดินแดนเหมือนที่ยังไม่สามารถตกลงกันได้ ก็เหมือนกับที่บริเวณจังหวัดสระแก้วของไทยนี่แหละ ยังไม่ได้มีการเข้าไปปักปันเขตแดน คือต่างฝ่ายต่างก็อ้าง คือสปป.ลาวเขาก็อ้างว่าเป็นพื้นที่ของเขา ในขณะที่กัมพูชาก็อ้างว่ามันเป็นพื้นที่ของเขาเหมือนกันแต่ว่าสปป.ลาวเขาเล่นพฤติกรรมในเชิงรุก ด้วยการนำทหาร สามสิบ นายมาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ดังกล่าว แล้วกัมพูชาก็ออกมาโวยวาย โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีฮุนเซน หัวร้อนขึงขัง บอกว่าทหารลาวจะต้องออกไป ถ้าไม่ออกไปเขาจะใช้กำลังทหารเข้าไปบีบคั้น ก็คงจะโฆษณาชวนเชื่อเหมือนเดิมในสมัยนั้น เขามีความมั่นอกมั่นใจว่ากัมพูชามีจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม สองหนึ่ง มีอะไรบ้างล่ะที่จะเข้าไปประเคนให้กับทหารสปป.ลาวได้บ้างซึ่งทางด้านทหารสปป.ลาวก็ได้มีการเข้ามาตรึงกำลังในพื้นที่ใกล้กับจังหวัดสตึงแตรงในกัมพูชา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี หกสิบ ก็หลายปีผ่านมาแล้ว แต่ว่าผู้นำกัมพูชาเขาก็มีการส่งเสียงเตือนมาก่อน โดยประกาศออกสื่อว่าหากว่าทหารสปป.ลาวนั้นยังไม่ออกจากเขตแดนของกัมพูชา ขีดเส้นตายวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม แต่ว่าทหารสปป.ลาวเขามาอยู่ตั้งแต่เดือนเมษายน ก็เรียกได้ว่าใช้เวลานานหลายเดือนประจำการอยู่ที่นั่น จนกระทั่งฮุนเซนไม่ไหว โดนเรียกร้องจากทหารประชาชน แล้วมันก็มีกระแสข่าวว่ามีการเข้าไปกดดันฮุนเซน จึงต้องออกมาขึงขัง ทีนี้เหตุการณ์ตรงนั้นมันเป็นกรณีที่ฮุนเซนไปเป็นประธานกล่าวเปิดงานที่กรุงพนมเปญใจความหนึ่งที่จับได้ก็คือว่าเขาหมดความอดทนแล้วนะแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีที่เขมรกับลาวซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนบ้านกันจะมาสู้รบกันเองถ้าทหารลาวเหล่านี้ไม่ยอมที่จะออกจากเขตแดนกัมพูชาทางกัมพูชาก็มีความจำเป็นแล้วที่จะต้องใช้กำลังทหารเข้าไปขับไล่ทหารลาวออกไปเพื่อต้องการทวงแผ่นดินคืนมาอย่างที่กล่าวว่าพื้นที่ทั้งสองฝ่ายมันติดกันโดยจังหวัดสตึงแตรงเป็นหนึ่งในสองจังหวัดทางตอนเหนือสุดของกัมพูชาซึ่งถึงแม้ว่าฮุนเซนจะออกโรงขึงขังยังไงก็ตามแต่ปรากฏว่าทหารสปป.ลาวยังคงยึดมั่นอยู่ที่เดิมก็คือไม่มีการถอนทหารออกจากพื้นที่ดังกล่าวแล้วฮุนเซนก็ไม่อยากจะรบกับสปป.ลาวมากเท่าไหร่นักเพราะว่ามีระบบการปกครองที่คล้ายคลึงกันและก็มองว่าเป็นมิตรต่อกันจนกระทั่งเหตุการณ์ที่มันตามมาคือฮุนเซนจะต้องบินไปยังสปป.ลาวแล้วก็ไปพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีของลาวคือนายทองลุนศรีสุฤทธิ์ในสมัยนั้นก็บอกให้เพื่อนสั่งลูกน้องถอนทหารออกจากพื้นที่พิพาทและก็มีการแสดง show off ด้วยว่าให้เวลาหกวันถ้าไม่ถอนเนี่ยเราจะใช้กำลังทหารซึ่งการเจรจาในวันนั้นมันก็เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งคือฮุนเซนบินไปสปป.ลาวในขณะที่ทางกรุงพนมเปญกำลังขับเคลื่อนทหารรถถังยานเกราะปืนใหญ่เพื่อต้องการจะออกมาประชิดชายแดนเป็นภาพที่อึกกระทึกเพื่อต้องการสื่อให้สปป.ลาวเห็นว่าเอาจริงแล้วนะถ้าไม่ถอนโดนแน่จนกระทั่งฮุนเซนมีการประกาศความสำเร็จในการขับไล่ทหารสปป.ลาวแต่ว่าเรื่องนี้จบตรงไหนรู้ไหมคือผู้นำลาวเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะเขาบอกว่าก็ได้เขาจะสั่งให้ลูกน้องถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ตรงนั้นแต่ว่าในขณะเดียวกันลูกน้องของฮุนเซนคือทหารกัมพูชาก็ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ตรงนั้นเหมือนกันก็คือต่างฝ่ายต่างต้องถอนไม่ใช่ว่าให้สปป.ลาวถอนอยู่ฝ่ายเดียวที่ผู้นำลาวทำแบบนี้เพราะเขารู้ว่ากัมพูชามาหัวหมอกับเขาก่อนเพราะกัมพูชามีการเข้าไปสร้างถนนซึ่งเขามองว่าการสร้างถนนมันก็อยู่ในอาณาเขตที่ทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้มีการปักปันเขตแดนสปป.ลาวจึงต้องส่งทหารเข้าไปจนทำให้ฮุนเซนไม่พอใจหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายถอนทหารออกไปแล้วก็ไม่มีเรื่องต่อกันและทางสปป.ลาวได้กำชับว่าอย่าได้มีการสร้างถนนแบบนี้เข้ามาอีกคือเขาต้องการจะบอกว่าเขตแดนก็ไม่ได้ปักปันแถมคุณยังจะมาสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรอีกเขาก็ไม่ยอมก็เลยมองว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้ห้ามใช้ประโยชน์ไปเลยทั้งสองฝ่ายนั่น